เป็นไงสอนเด็ก
ท่านผู้บริหารกระทรวงแรงงาน ท่านผู้บริหารกระทรวงศึกษาธิการ ท่านผู้มีเกียรติ และสื่อมวลชนทุกท่านค่ะ พัฒนารักษ์รองปลัดกระทรวงแรงงาน ท่านพิสิทธิ์รังสฤษฎิ์วุฒิกุล กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิไทย ซึ่งท่านกำกับดูแล4กระทรวงศึกษากระทรวงศึกษาธิการค่ะ พิธีลงนามบันทึกความเข้าใจความร่วมมือในวันนี้ของทั้ง3หน่วยงาน เป็นการจับมือกันส่งเสริม
การพัฒนาทุนมนุษย์และยกระดับศักยภาพบุคลากรของประเทศในทุกมิติเป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาล ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงมหาดไทย กระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงพว และกระทรวงแรงงาน รวมทั้งอีกหนึ่งองค์การมหาชน ก็คือสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพด้วยนั้น ซึ่งทั้งสองหน่วยงานนี้มีมิติในการดำเนินงานที่ส่งเสริมสนับสนุน และแสวงความร่วมมือร่วมกัน เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายให้นักเรียนนักศึกษา ในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษา ได้รับรอง Skill Certificate ควบคู่ไปกับคุณวุฒิทางการศึกษา การลงนามบันทึกความเข้าใจความร่วมมือการส่งเสริมการพัฒนาศักยภาพนักเรียน นักศึกษา และกำลังคนทุกช่วงวัยในวันนี้ เป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ และยกระดับกำลังแรงงานของประเทศในทุกมิติ โดยความร่วมมือทั้ง3ฝ่าย นับเป็นตัวอย่างที่ดีของการบูรณาการทรัพยากรและความสามารถของหน่วยงานต่างๆ จะนำมาซึ่งความเจริญก้าวหน้าและประโยชน์อย่างยิ่งต่อประเทศไทยต่อไป ขอให้ทุกท่านได้ประสบความสำเร็จในภารกิจและการดำเนินงานในครั้งนี้ครับขอบคุณครับ
กล่าวแล้วค่ะว่าความร่วมมือในครั้งนี้เป็นอีกหนึ่งก้าวที่สำคัญ
ต้องขอขอบคุณ
ในการพัฒนาการเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากร
ทั้ง 3 หน่วยงาน และผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายร่วมกันได้ประสานจนเกิดการลงนามร่วมมือ ที่เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาการศึกษา ซึ่งเราจะร่วมกันขับเคลื่อนความร่วมมือในครั้งนี้ให้ประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่มุ่งหวังไว้ต่อไปครับ
สนับสนุนให้มีการจัดตั้งศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน และศูนย์ประเมินความรู้ความสามารถ สนับสนุนการแข่งขันฝีมือแรงงานแห่งชาติ ไปจนถึงระดับนานาชาติ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีงานทำและมีรายได้ ที่สูงขึ้น การพัฒนากำลังคน ให้ตรงกับความต้องการของตลาดแรงงาน
ความกรุณาท่านผู้บริหารชุดแรกยังอยู่กับเราก่อนนะคะ ขอขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้ง